ออกงานคู่กัน
พี่ต้นขาค่ะวันนี้พามาเปิดตัวออกงานคู่กันเป็นยังไงบ้างคะกับงานนี้
ครับ <laughs> ก็ดีจริงๆเขาก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าจริงๆเขาไม่ค่อยได้พูดแบบว่า
ต่อหน้าสื่อ
แบบใช่ต่อหน้า public อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือแล้วนี่ถือเป็นอีเวนต์แรกที่เราแบบไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยใช่
ครั้งแรก
ต้องอ้อนหรือว่าต้องยังไงนานไหมคะกว่าจะพากันมาออก
ทางพี่
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ชอบ
ได้
dress up เท่าไหร่ไม่ชอบใส่สูทไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอุ้ยงานนี้เขาขอให้ไปด้วยกันก็แบบว่าไปกับต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคอะไรเงี้ย
ไม่ต้องมีบีฟมีอะไรก่อนใช่ไหมคะก่อนจะเริ่มงานหรือว่าก่อนจะมาเจอสื่อเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ ต้องมา
เออไม่ใช่
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ได้ขนาดนั้นบ้าเหรอ
ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
พี่ทำตื่นเต้นไหม
ก็มีบ้างครับครั้งแรกเนาะ
ชินเริ่มชินหรือยังครับกับการออกสื่อ
น่าจะชินได้ยาก
อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีเนาะต่อไปก็จะมีแบบออกกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ก็หวังว่าก็จ้างได้ <laughs> คนนี้น่าจะคุ้นเคยแล้ว
เออ
ครับ
เริ่มปรับตัวได้ยังคะพี่ท็อปค่ะ
ก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป
กับการที่แบบมีแฟนเป็นคนอยู่ในแบบวงการสื่อเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้แต่มันจะ6 ปีแล้วอันนี้เรื่องนี้โอเคครับ
เออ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 
ครับผม
<laughs>
เออความรัก6 ปีของเราเป็นยังไงบ้างพี่ หวานหวานเหมือนเดิมดีงามเหมือนเดิม
ให้ตอบให้เราตอบมาหรืออะไร
อ่ะพี่ต้นก่อนก็ได้ค่ะ
เออเออเออ
ก็มันโอเคครับมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็แบบว่าเราก็อยู่กันแบบ
อืม
เนาะมันก็มา 6 ปีแล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เออ ล่าสุดครับพี่ท็อปล่ะคะ
มันก็เรื่อยๆแหละครับอยู่กันอย่างเป็นเพื่อนกันเป็นห่วงกัน
อืม
ครับผม
ก่อนหน้านี้มีทริปไปปารีสด้วยกันด้วยเป็นยังไง
ครับ
ใช่
บ้าง
จริงๆเราจะไปเที่ยวกันปีละครั้งเนาะ
อืม
ใช่อะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็คือไปดูคอนเสิร์ตบิยอนเซ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไปด้วย
อันนี้คือทริปประจำปีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือวางไว้กันทุกปีว่าจะต้องไปต่างประเทศสักทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นใช่ครับ
อ๋อ
ไปกันมากี่วันคะสำหรับทริปนี้
เกือบ2 วี
เกือบ2 week ใช่เกือบ2 อาทิตย์ใช่ครับ
ประมาณ2 วี
เรียกว่าจะเต็ม นอกจากพักผ่อนแล้วมีอะไรกันอีกไหม
เรียกว่าพักผ่อนได้ไหม
จริงๆมันไม่พักผ่อนเลยนะไปเที่ยวต่างประเทศน่ะเหนื่อยนะ
เหนื่อย
ถ้ามันเดินทุกวันมันอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆพักผ่อนจริงๆคือนอนอยู่บ้าน
ใช่
อืม
แต่อันนี้คือมันแบบว่าแบบ
ผจญภัย
ใช่มันคือเดินมันคือแบบว่าเดินแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกดี
ครับ
แผนปีหน้าวางไว้เลยไหมคะหลังจากกลับจากปารีสแล้ว
จริงๆก็มีมางอกหมายถึงว่างอกในหัวเนาะแต่ว่าก็เออตังค์ไม่มีแล้วตอนนี้เอาไว้ก่อนเอาไว้ปีหน้าก่อน
อืม
ปั๊มเงินก่อน
อะไรเงี้ย ใช่ใช่แบบเงินก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
กับทริปนี้เป็นคนใครเป็นคนเลือกเขา
อะไรนะครับ
ใครเป็นคนเลือกกับทริป
วางแผน
ทริปนี้เหรอ
อืม
คนวางแผน
คนวางแผนคือคนนี้แหละ
เออ
แต่เราไม่ทำอะไรเลย
โอ้
ใช่คนนี้ว่าทำทุกอย่างจองตั๋วอะไรใดๆคือนี่เป็นคนแบบอ๋อไอเดียเดียวว่าจะไปอันนี้นะ
อือฮะก็คือจะตลอดมาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
คะ
ใช่ครับ
พี่ท็อปเหนื่อยไหมคะกับการที่จะต้องแบบว่าคิดอยู่คนเดียว
ไม่ถึงเหนื่อยไหมกับคบกับต้นใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงเวลาแพลนทริปแต่ละทีอะไรอย่างเงี้ย
เอาดีๆไม่เหนื่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่นี่เป็นพวกจัดแจงอยู่แล้วอะ ส่วนนี้เป็นคนตามเราจะเป็นคนตาม
แบบอะไรก็ได
ส่วนเราเป็นคนตามใจหรือ้เปล่าคะ
ครับ
คนตามใจ
ก็
เราอะตามใจเขา
อ๋อ
ใช่เพราะเราจะแบบว่าอะไรก็ได้ไงใช่แต่คนนี้เขา
ความเป๊ะ
จะเป๊ะๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เหมือนกับการไปเที่ยวต่างประเทศทำให้เราแบบเห็นอกเห็นใจหรือว่าอะไรกันมากขึ้นไหมพี่ในความรู้สึก หรือว่า
ขึ้นเรือ
ตีกันมากกว่าเดิม
ก็มีอยู่ทริปหนึ่งอ่ะมันเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเล่ามันจะเรื่องยาวเป็นว่าเหมือนแบบจองขึ้นเรือไว้แล้วแบบว่าแล้วเราอ่ะแบบว่าลืมวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขาไม่ได้ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแรกเราก็บอกเขาว่า
ไปเถอะ
ไปก็ได้นะเพราะเขาก็มีเพื่อนเขาไปด้วยเดี๋ยวเราแบบหาโรงแรมแถวนั้นนอนเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบ เขาก็บอกว่าอะไรนะ
มาด้วยกันจะทิ้งกันได้ยังไง
เออ
เออเป็นไงคะตอนนั้นที่เราได้ยิน
เราก็โอ้ยก็แบบ
ใจฟูไหมพี่
ก็ใจฟูแต่ก็รู้สึกผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาแบบว่าพลาดไปว่าตังค์ก็จ่ายกันไปแล้วทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆเพื่อนเขาไปด้วยจริงๆเขาจะไปกับเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เลือกที่อยู่เราก็แบบเฮ้ย อะไรเงี้ย
เหมือนเออมันเป็นความหวานที่แบบเล็กน้อยแต่มันก็แบบทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยไหมอ่ะ
ชื่นใจ
ใช่ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรกับความรัก6 ปีอย่างเงี้ยค่ะมองไปไกลถึงแบบ แต่งงานเลยหรืออะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเคยคุยกันไหมถาม
ก็ต้องเริ่มรอจากรัฐบาลเนาะ
อืม ก็เคยครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็เราก็ต้องรอในเรื่องของ กฎหมายเรื่องของ รัฐบาลอะไรใดๆด้วยให้มัน เกิดขึ้นสักทีหนึงเดี๋ยวถ้าถามว่าเคยคิดไหมก็มีคิดอยู่เนาะ
อืม
<laughs> ก็มีคิดบ้าง
แล้วกลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดบ้างไหม
ไม่กลัวนะ ทำให้มันดีมันก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าถ้ามันข้ามไปได้เลขเจ็ดไปได้ก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งใช่ไหม
<laughs> เรื่องของอนาคต
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ครับ
อ่ะขออนุญาตถามเดือนหน้าวันเกิดต้นและมีแผนอะไรบ้างไหม
มันเกิดต้นทำงานใช่ต้องมีร้องเพลงครับมีปาร์ตี้แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตที่
อืม
House of Hills
House of Hills
ใช่แหละเขาก็
ปกติทุกปีนี้ ทำงานทุกปีไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับไม่ปีนี้แค่มันบังเอิญ <laughs> บังเอิญเขาจ้างวันที่3พอดีแล้วเป็นคืนก่อนที่จะเป็นวันเกิดเราพอดีก็เลยถือโอกาสจัดปาร์ตี้ไปด้วยเลยเป็นมินิคอนเสิร์ตไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติพวกเราให้ความสำคัญกับวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
อืมค่อนข้างเนาะ
มีเซอร์ไพรส์มีของ
อืม
ครบรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยวันเกิดของแต่ละ
อืม
มีก็ส่วนจะมีของขวัญให้กันทุกปีอะไรเงี้ยทั้งวันเกิดด้วยแล้วก็วัน
อืมผมว่า
ครบรอบด้วยอะไรเงี้ย
จะเป็นสายเซอร์ไพรส์กันไหมคะระหว่างทั้งสองคน
ไม่ชอบเซอร์ไพรส์
คนนี้เขาไม่ชอบเซอร์ไพรส์
แล้วเราเหรอคะพี่ต้น
เราอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเซอร์ไพรส์เรานะเขาจะเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งเราจะเซอร์ไพรส์เขาคือจะซื้อรองเท้าให้ <laughs> แล้วก็ไปนั่งเปิดดูว่าอันนี้ช่วงปีแรกที่คบกันใหม่ๆก็แบบว่าเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรอ่ะ
อ่ะ
อย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าไปซื้อมาแล้วก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าคือถึงแม้ว่า
เออ จะดับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าบางยี่ห้อบางรุ่นมันไม่เหมือน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
กันอะไรอย่างเงี้ยเบอร์มันจะคลาดกันนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ๊ยคราวหน้าไม่เซอร์ไพรส์แล้วพาไปลองดีกว่าเลย
ปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
อยากได้เงิน
เป็นพวง
<laughs> ล้อเล่น
โอ้
มาลัยเงินเลยไหมเพราะว่าเราก็ออกงานด้วยวันนั้น
ครับ
พร้อมไหมคะกับของขวัญปีนี้
จริงๆปีนี้ไม่บอกกันไปแล้วว่าอาจไม่ต้องซื้ออะไรหรอกเพราะปีนี้เราแบบใช้เงินค่อนข้างเยอะไปต่างประเทศไปอะไรนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าวันเกิดนี้ก็คือพี่ท็อปอยู่ด้วยกันกับพี่ต้นแน่นอน
ไป
อยู่ครับอยู่
ไปดูตลอดเวลาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าง IG ของทั้งสองคนนี้ค่ะอย่างของพี่ท็อปเนี้ยจะดูแบบคุมโทนนิดนึงเนาะ
ค่อนข้างหวาน
คุมโทนพี่ต้นอะไรเงี้ยเหมือนไม่ใช่ IG พี่ท็อปแล้วเหมือน IG พี่ต้นเลยเพราะว่ามีแต่รูปพี่ต้นถ้าไม่เป็นพี่ต้นก็จะเป็นแบบพี่ต้น
จริงเหรอ
แอนแท็ก
ถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเขาก็แบบ take care ดูแลเราแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็คิดว่าเขาไม่มีรูปจะลงแหละก็เลยต้องลงรูปที่เราถ่ายให้แหละ
เออเออ
ใช่ครับ โอเคโอเค
เออแต่เราก็ไม่ได้มีบอกนะว่าลงลงหน่อยลงหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วไม่เลยเขา
อ๋อไม่เคยมี
จะลงของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยบางรูปเขาก็จะแบบว่าเก็บไว้ลงแบบวันครบรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะยังจริงๆมีรูปถ่ายด้วยกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะแบบว่าเก็บไว้ก่อนบางทีเราก็เก็บไว้บ้างดีกว่าเดี๋ยววันครบรอบหรือวันเกิดไม่มีอะไรลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมมันก็ดูแบบต่างฝ่ายต่าง take care ใส่ใจกันด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามพยายาม
พยายามอยู่
คู่เราถือเป็นข้างรักไหมคะพี่ต้นขาเป็นคู่ข้างรัก
สร้างรักไหมไม่นะ ไม่ทุกอย่างมันเป็นแบบเรียบๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้
เป็นธรรมชาติ
ไม่บังคับกันอะไรเงี้ยตามใจ
เออ
ใช่แล้วก็นี่ไม่เคยมีแบบดอกไม้อะไรแบบ
กัน
เออเออเออ
ช่อใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราบอกไปเลยว่าไม่เอาถึงแล้วมันก็ทิ้งอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันสวยก็ต้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ครับ
ซื้อเป็นต้นดีกว่าใช่ไหม
อะไรนะ
ซื้อเป็นต้น
ซื้อเป็นต้นดีกว่าไม่เอาช่อดอกไม้
ซื้อเป็นอย่างอื่นดีกว่าบอกเขาแบบ
ซื้อเป็นเพชรซื้อเป็นทอง
ข อ skincare ดีกว่าได้ใช้
อ๋อ
บอกไว้นะ
ซื้อไปที่เราได้ใช้
แต่ดอกไม้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเอา skincare ดีกว่าใช้เยอะกว่าเครื่องสำอางเลย
อันนี้ก็คือก็ต่างฝ่ายก็ต่างรู้อยู่แล้วว่าแบบแต่ละฝ่ายชอบอะไรกัน
แต่คนนี้จะยากนิดนึงเราไม่รู้ว่า เขาชอบเขาจะแบบ เขาจะชอบของยากอ่ะ
เออถามจริงๆว่าแบบเกือบ6 ปีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่ปรับตัวอะไรเข้าหาอะไรกันอีกไหมอะพี่หรือว่ามันกลมกล่อมแล้วหรืออะไรยังไงไหม
มี ไม่ทุกวันนี้ก็ยังปรับกันอยู่ก็ยังมีแบบบางเรื่องที่แบบว่า
มีทุกวันแหละ อืม
เขาก็จะแบบไม่ค่อยโอเคบางทีเราก็ไม่โอเคบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นปกติของทุกคู่อยู่แล้วมันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้เป็นแบบว่ายูนิคอร์นใส่รุ้งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ เถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติ
แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องแบบเรื่องยังไงคะเรื่องเล็กๆเรื่องแบบเรื่องน้อย
ครับ เรื่องเล็กๆหยุ่มหยิม
เช่น
ๆเช่น
ยกตัวอย่าง
อ่ะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ตัวอย่างเช่นเรื่องเล็ก
เช่นต้นรก
ต้นรก
เป็นคนรกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เขาเป็นคนแบบว่าสะอาดเป็นคนมีระเบียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางที เราไปบ้านเขาก็จะแบบ วางนู่นวางนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังก็พยายามแล้วนะพยายามเก็บแล้วนะ
ฝั่งนี้ก็พยายามเก็บให้
เออก็คือดีขึ้น
คนละครึ่งทาง
ๆคู่กัน
เออ
เออ
ก็คือต้องปรับตัวไว้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
อืม
ปรับคนเดียวไม่รอดหรอก
เออแล้วส่วนของพี่ต้นล่ะคะมีอะไรที่แบบสักนิดนึงไหมกับทาง
อืม
พี่ท็อปอะไรเงี้ย
เขาจะมีความตึงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีแบบ
สาย perfect หรือเปล่า
บางที ใช่คือบางทีมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่เราแบบว่าไม่ได้ plan ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ต้องแบบว่า
control ไม่ได้
แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะยอมรับกับโลกอ่ะบางทีนี่เขาจะเป๊ะมันเขาต้องหงุดหงิดว่าอะไรมันไม่เป็นไปตามที่เขา plan อะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเป็นสายแบบ พยายามหา solution ที่มันโอเคที่สุด ถ้าเกิดว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อ plan ของเราที่เราวางไว้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ต้องจูนกันอยู่
อ๋อ แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรความละมุนแหละเนาะที่แบบมันต้องปรับรสชาติชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มองเรื่องแต่งงานตอนนี้จริงๆใช่ไหมที่แบบ จะมีมั้ยเพราะว่าอย่างช่วงเนี้ยในวงการเขาจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหลายๆคู่อะไรเงี้ยของเราจะมีแบบเป็นคู่แรกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เลยเหรอ
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
เออ คือจริงๆต้นมีก็มีความคิดนะคือจริงๆเราเป็นคนชอบดูแบบหนังแบบโรแมนติกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีคิดไว้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกว่าคือเรื่องแต่งงานมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ แค่เรื่อง emotion อ่ะมันแค่เป็นเรื่องทางกฎหมายด้วยอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
อยากให้เป็นที่ไทยใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่า
หมายถึงกฎหมายของไทยแล้วก็พิธีที่ไทย
ใช่ใช่คือเรามองว่าการแต่งงานมันเป็นเรื่อง มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ไม่ว่าคุณจะเป็น
เพศไหน
เพศอะไรหรือคุณชอบเพศอะไรถ้าเกิดคุณอยากจะแต่งงานอ่ะเราควรจะทำได้อะไรเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้สึกก็รู้สึกว่าทำไมมันนานจังทำไมมันยากจังอะไรเงี้ยครับตัวเราเองก็ไม่ได้หมายความว่าถึงเวลาปุ๊บจะแต่งปั๊บเลยแต่ว่าอันนี้เราพูดถึงตัวแทนของ
In general อืม
community ด้วยเรารู้สึกว่าบางคู่ก็พร้อมจะแต่งกันแล้วแต่ก็แต่งไม่ได้สักทีนึงอะไรเงี้ย
ต้องไปแบบอย่างบางคู่ที่แบบสมมติต้องแบบไปต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่ครับ
แต่คู่เราก็คืออยากจะให้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแต่งที่ประเทศไทย
ไทย
ถ้าเป็นไปได้
อืม
<laughs> ก็ที่ไทยแหละเดี๋ยวเพื่อนไปลำบากอ่ะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่ารอไม่นาน
ทางครอบครัวได้มีการแบบถามเรื่องนี้บ้างไหมคะเพราะว่าคบกันนานแล้วเหมือนกัน
อืม
อืม
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับนิ่ง
ก็ปล่อยไปเรื่อย
ฝั่งต้นก็ไม่รู้แต่ว่าเขาคงถ้าเราอยากทำอะไรเขาก็คงให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ไม่แน่ก็อยากแต่งอยู่นะแต่ว่า
รอรัฐบาลชุดใหม่
ก็ เออก็รอดูก่อนว่ามันเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตนะคะ
ๆขอบคุณนะ ทำยังไง